เป็นไงบ้างผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้มาอยู่เกม Don't Starve นะผมเกมอย่าอดนั่นเองครับผม Don't ก็คือไม่นะครับอย่า Starve ก็คือ อดนะครับผมคือเกมบอกว่าพยายามอย่าให้เราอดนะครับ คือผมจะ New Game ไปเลย Start มา เป็นกำลังสร้างโลกเหรอ ตัวเอกของเราชื่อวิลสันนะครับ วิลสันเหรอเหมือนในหนังเลยใช่ไหม หนังอะ Castaway วิลสัน ใครเคยดูในหนังทอมแฮงค์หนังดีครับไปดูแนะนำเลยนี่โฆษณาหนังให้เขาอีก อยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยนายดูไม่ค่อยดีเลยนะ ดีกว่าถ้านายหาอะไรบางอย่างกินก่อนที่จะถึงกลางคืนน่ะ อ๋อเหรอ หาอะไรกินก่อนถึงกลางคืนเหรอ นี่อะไรกินน้ำผึ้ง เฮ้ยจับนกไม่ได้นี่คืออะไรผึ้ง ผึ้งอะไรครับผึ้งรู้ว่ารักทุย ไม่ใช่อันนี้เก็บกิ่งไม้ก่อน ขอเราต้องนะ ก่อฟืนอะไรด้วยใช่ไหม มันน่าจะมีสูตรดิสูตรก่อเพลิงก่อฟืนอะไรเนี่ยไอ้นี่ไง ต้องการ ตอไม้2อันแล้วก็ ใบหญ้าด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย เมล็ดพันธุ์ธัญพืช เอาไปเก็บกิ่งไม้ก่อน เก็บหญ้าด้วยครับ เก็บหญ้านี่เก็บมากๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวปู่โกรธเอ๊ะไม่ใช่คนละหญ้ากัน โอ้นี่นะมาเก็บอันนี้ เฮ้ยเราต้องเฉาะ ต้องใช้ขวานปะหาหิน1อัน หิน1อันแล้วก็ไม้5ชิ้นกิ่งไม้5ชิ้นครับซึ่งเรามีครบแล้ว แต่เราจะเก็บไปเรื่อยๆครับ เพราะผมว่ามันต้องจำเป็นแน่ๆตรงนี้มีให้เก็บต้อง4อัน5อันอีกข้างบน โอ้โหหวานหมูครับ หวานหมูรูนี่เลย แต่ว่าเรายังไม่มีของกินว่ะ สามารถ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีหินนะครับ หินนี่ไงเจอหินแล้ว ต้องเริ่มอุ้ยเจอแครอทด้วย เริ่มตั้งรกราก แถวนี้ดีป่าวะนี่เราคราฟ ในขวานมา1อันนะครับ ขวานกากๆโอเคเก็บ เบอร์รี่ด้วย เบอร์รี่ ไม่อะไรอ่ะ นกอะไรวะนะ <laughs> กุ๊ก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  เดี๋ยวเหมือนผมเห็นอะไรวะไข่ คือไข่อะไรอ่ะ ไข่แมงมุมเหรอ ใช่ปะอุ้ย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 โอ้ดูหน้ามันดิโอ้โห ไปแล้วอย่า ไม่เอามึงจะตามไปถึงไหนเนี่ย โอ้รอดตัวไปครับ แครอทเหรอมันเอาไปย่างได้เหรอวะ ไม่คิดว่าไม่น่าจะได้แครอทย่างเหรอ โอ้โหโคตรไร้รสนิยมเลย น่าจะมีให้เราทำกับดงกับดักมีไหม ยังไม่มีอ่ะ น่าจะมีสิ กับเด็กกับดัก มีแคมป์ไฟแล้วอ๋อต้องมาหาไอ้ตอไม้ก่อน เดี๋ยวคือเราไม่มี chop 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 โอเคได้หนึ่งอันครับ chop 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 โอเค ผมว่าเราต้องหาไอ้ ตอไม้ มาเป็นเสบียงดีกว่า เผื่อตอนคืนเงี้ย เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากคอยตัดนะ เฮ้ยนั่นกระต่ายว่ะ ผมเจอกระต่ายครับ เรามาย่างกินได้หรอวะ อันนี้อะไรเนี่ย กระต่ายครับ เฮ้ยช็อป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 ไม่โดนอ่ะ ทำไงดีมีหลุมด้วย เฮ้ยเราจะสร้างกับดักได้วะเหมือนว่ามันจะสร้างได้นะ นี่ไง ต้องใช้หญ้า6ชิ้นครับ สร้างกับดัก โอเค คืนนี้เราจะกินเนื้อกระต่ายกันครับ <laughs> ไม่รู้จะกินเปล่าเอาแต่เดาครับผมว่าเราต้องได้กินแน่นอน ระดับผมแล้วนี่บอกเลยว่า ผมนี่ นายพรานเก่าครับนี่ นายพรานอะไรวะ มีหินมีโอ้มีทองนะครับ มีเงินเขาว่านับเป็นน้องนะครับมีทองเขาว่านับเป็นพี่ ตอนนี้กูเป็นอะไรเนี่ยเป็นพี่ใช่ไหมมีทองมา เป็นพี่แล้วเราเป็นพี่แล้ว มันตัดไม่ได้สักทีวะ ผมเดาว่าคืนนี้เราต้องอยู่กันที่นี่ครับ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้นี่ เราต้องไปไกลใช่ไหมผมว่าเราตั้งรกรากกันตรงนี้ดีกว่า อย่างแรกคือตัด ช็อปไปเรื่อยครับตัดไม้ไปเรื่อยเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย moonwalk ไมเคิลแจ็คสันเหรอ เฮ้ย เอา จับนกไม่ได้ ตัดไม้ทำลายป่า กรมป่าไม้เขาไม่เห็นนี่ แย่เลยครับเกี่ยวกันปะวะ <laughs> ไม่เกี่ยว ได้ยังโอเคได้แต่ว่า หญ้ามันต้องใช้ฟางด้วยดิ ผมยังทำกับดักตอนนี้ไม่ได้อะ โอเคต้นเล็กๆต้นเล็กเอาต้นเล็กๆก่อนดีกว่า จะได้ตัดง่ายครับ ถึงจะได้อันเดียวก็เถอะ โอเคตรงนี้มีต้นไม้เยอะดีนะ อันนี้เห็ดแดงเหรอไม่กล้ากินเห็ดว่ะ บอกเลยเพราะว่า จะมีอะไรโผล่มาบ้างก็ไม่รู้ไงจริงไหม เขาเรียกว่าใช่โผล่มาเนี่ยอาการอะอาการเห็ดอะมันจะมีพิษมีพิษ มีพัดตะแพทตะพืชอะไรบ้างเนี่ย โอเคตอนนี้เราตัดหญ้าก่อน ฟางนะ โอ้ยขออภัยด้วยผมเป็นหวัดว่ะ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อรูหนอนเหรออุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะไม่เข้าไปหรอก ไม่เข้าไปหรอกเธอ อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อต้นไม้โตเหรอมันอยู่ดีๆก็โตอย่างนี้เหรอ บ้านนะ เห็ดอีกอะไม่เอาไม่กินเห็ด ไม่กินเห็ดคือไม่กินเห็ด มีดอกไม้ด้วย มันจะมีจีบสาวเหรอ บ้านอะทั้งโลกมันต้องมีแค่เราคนเดียวไม่เหรอเฮ้ยนั่นบ้านอะไรอ่ะ มีบ้านด้วยครับ ไม่รู้ว่ามันคือบ้านอะไรนะ ดูครับ อ๋อบ้านหมูเหรอ แถวบ้านหมูดีกว่า แล้วเขาจะหมูมันจะโหดไหม โอเค เอา อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ขอเพลิงด่วนขอเพลิงขอเพลิงโอเค เขายังชั่ว มีเสียงแบบเหมือนมีเสียงอะไรมาจากข้างในบ้าน มีเสียงอุดๆด้วย เสียงอุดๆด้วย บ้านหมูแน่นอน หมูหลับด้วยครับ มันทำอะไรอยู่ในบ้านวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่หลับไม่นอนได้ไงเนี่ย มันเปิดปิดไฟบ้านทำไมเนี่ย ดูนะเดี๋ยวมันก็เปิดอีก อ้าวไม่เปิดแล้วเหรอสงสัยจะหลับแล้ว เฮ้ยแต่เราหิวอะ เราย่างแค่อุ๊ยอ้าว ชิบหายแล้ว ขวานหัก สร้างใหม่ครับดีนะมี โอเคมีไม้เหลือ มีไม้กับหินเหลือโอเคเรานี่เรา แล้วเราทำไงต่อเรานอนได้ไหม เรากินแครอทได้ปะ โอเคเรากินแครอทได้นะ แล้วก็กินเบอร์รี่ ประทังความหิวไว้บ้างครับ อุ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ หวังว่า คงไม่มีอะไรมากวนใจเรานะ แล้วมันจะ เติมเชื้อเพลิงได้เหรอ เฮ้ยมันเติมมันเช้าแล้ว นี่ไงหมู หมูบอกหมูหิวครับหมูเราเอาอะไรไปให้หมูได้บ้างอะ แครอท หมูผมให้แครอท อยู่นี่บ้านของฉันเอาเบอร์รี่ปะ ไม่เอาเหรอ หมูจะเอาอะไรอะหมู เอาหมูไม่รู้จะกินอะไรหมูกินอะไรเป็นหมูกินกองฟางเป็นปะ หรือหมูต้องกินหญ้าวะ หมูกินไม่ได้ดิ นี่อะไรเนี่ยนี่ก็ผลไม้ปีศาจ อะไรวะนี่ก็คือบ้านหมูเหมือนกันนะ ผมว่าไปหาเนื้อดีกว่า ผมกลัวผมหลงว่ะ จะมีแมปปะวะ แมปเปิดไงอะอ๋อนี่ไงกดแท็บโอเค มันยังบ้านหมูนะ เหมือนเพราะผมเหมือนจำได้ว่า เห็นกระต่ายไหมเหรอ รูกระต่ายอ่ะ เราต้องไปที่รูกระต่ายใช่ไหม เหมือนเราต้องสร้างกับดัก หมูมันหิวมันกินอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ นี่ผมต้องไปศึกษาว่าหมูมันกินอะไรได้นะ เราจะได้ตีซีครับตีซีกับมัน ถ้าตีซีนี่ มันน่าจะมีประโยชน์นะดูหุ่นมันดิมันเหมือนพวกพี่ใหญ่อ่ะพี่ใหญ่ เหมือนพี่ใหญ่หนังจีนเลย โอเค เราวางกับดักตรงนี้ดีกว่า โอ้ย กระต่ายไปแล้วไปติดติดติดนี่แน่ ติด เรียบร้อยได้กระต่ายหนึ่งตัวครับ มีอาหารเย็นให้กินแล้ว โอเควันนี้เราไม่อดหรอก คืนนี้ไม่อดแล้วไม่ต้องกินแครอท <laughs> ไม่ต้องกินแครอทแล้ว โอเคเดี๋ยว เซตก่อน ขอเซตหน่อยนะ เราตาย เบอร์รี่มาแล้ว เอาเก็บเบอร์รี่เอ้ยไล่ตายก่อนตาย ตายน้อย เรียบร้อย เอ้า นี่ก็ตายสองตัวครับโอ้แลดูดีครับ ฉลาดไม่เบาแล้วเราเนี่ยนี่ชมตัวเองครับ ตอนนี้ก็หายากครับรู้สึกว่า โอเคเรามีฟืนพอสำหรับ ก่อไฟแล้วก็ หญ้าก็พอด้วยนะ หมูมันจะกินอะไรวะมันคงไม่กินเนื้อหรอกมั้งหมูอ่ะ แครอทปิ้งเหรอหรือไม่กิน หรือหมูมันกินเนื้อวะไม่กินหรอกผมว่าคงไม่กิน มันจะบ้าไปแล้วกระมัง เฮ้ยให้ดอกไม้ไม่เอาอ่ะ ดูแบบ ไม่ได้พิศวาสอะไรหมูขนาดนั้นแม่ หรือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีกึบกระลึบกึบกึบกันวะ เฮ้ยมันจะลงรูแล้วจะลงรูแล้ว อ่านลงเฉย ว่าแล้วเชียว ตรงนี้มันล่อมันออกมาไกลๆก่อนก็ดีอะ มาจ้าโอเคเก็บฟืนก่อน เก็บหญ้าด้วย ตัด ดูว่าเหมือนเดี๋ยวขวานต้องพังอีกอ่ะอ๋อมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูนี่หว่า เดี๋ยวตัดก่อน นี่ครับเหลือ 78% ยังใช้ได้อยู่ เยอะพอสมควร ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉัน นะ เธอ ไม่ต้องห่วงฉัน น โอเค เบอร์รี่มันกินประทังความหิวได้นะ แครอทด้วย เนี่ย อ้าว อิ่มยัง อิ่มยัง เฮ้ย จะมืดแล้ว โอเค อิ่มจนจะอ้วกแล้ว นี่เก็บไม้ก่อน ยังไม่มืดเท่าไหร่ก็โอเค ยังสามารถเดินวนเล่นๆได้อยู่นะ ดูตรงนี้ครับ ถ้ามืดมันจะเป็นแบบสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ใช่ไหม โอเค เรากลับไปหาหมูดีกว่า หาพี่หมูก่อน มันตัวอะไรอ่ะ หมูแมงมุม ขยุ่มหลังคา ตกลงมา ทายาหมอง 20 กล่องก็ไม่หาย ไปหาหมอ หมอไม่อยู่ ไปหาปู่ ปู่ ปู่อะไรดีครับ ทุกคนลองว่าปู่อะไรครับ แล้วทำไม เอาแล้วบ้านหมูตรงอื่นไปไหนอะ ไม่อยากสร้างบ้านไอ้ตรงใกล้ๆรังแมงมุมอะ ดูอะ จะมีรังแมงมุมอยู่ใกล้ๆบ้านหมูเหรอ มีผลไม้ปีศาจด้วย โอ้โห มันโคตรน่าอยู่เลย ไปก็ได้ มีหมูอีกตัวอ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้ป่ะ ไหนอ่ะ นี่ไง ลงมาข้างล่างนะฮะ ลงมาข้างล่างเดี๋ยวให้ทันนะ อย่าเพิ่งไปเผลอไปตัดไม้ทำลายป่าละ นี่เดี๋ยวเก็บ นี่ไง เจอแล้ว พี่หมู เดี๋ยวก่อน ตัดไม้บ้านมาก่อน ผมมีหลุมศพด้วยอ่ะ หมูมันฆ่าใครไว้เปล่าวะ น่าสงสัยครับ โอเค chop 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 นะ โอเค chop chop เวลารอกลางคืนก่อนค่อยจุดไฟครับ เพราะว่าจะได้ประหยัดเชื้อเพลิง ที่เราจะมาเอามาก่อไฟนะ เพราะถ้าจุดตั้งแต่ตอนนี้เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเพลิงก็จะดับไวอ่ะ ใช่ไหม นี่เราก็เก็บพวกเสบียงอะไรก่อน เผื่อในอนาคตเราต้องใช้ chop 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 เปิดไฟแล้วว่ะบ้านหมูอ่ะ ตอนนี้เราสามารถสร้างเสื้อเกราะได้เหรอ เสื้อเกราะหญ้านะ ใช้หญ้าทำเป็นเสื้อเกราะ อันนี้อ่ะใช้หิน4อันสามารถสร้างเครื่องวิทยาศาสตร์ได้ ซึ่งมันสามารถคราฟของได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เองต้องหาหินใช่ไหม ได้ แต่ว่า เอ้า มืดแล้วครับ มืดแล้ว มืดแล้ว พี่หมูขออยู่ด้วย หมูขออยู่ด้วย โอเค เฮ้ย ต้องรอจนกว่าจะเช้าใช่ไหมเนี่ยเรารอนอนไม่ได้เหรอ นอนไม่ได้ใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมันตัดไม่ได้เหมือนว่า เลี้ยงมันให้โตอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยบ้านมันเปิดไฟครับไฟเขียวด้วย กับฮาโลวีน โอ้โหไฟสีส้มเหรอมั้งแต่ว่ามันสะท้อนแสงสีดำเงามืดก็คงเป็น มองเป็นสีเขียว กระต่ายว่ากระต่ายคง ไม่เน่านะ มันสามารถกดฆ่ากระต่ายได้โดยการคลิกขวานะ ยังไม่ฆ่าครับ หมูมันจะกินกระต่ายได้หรอผมสงสัยเนี่ย เพราะผมบางที ผมรู้สึกกลัวว่าถ้าเราเนื้อสัตว์ให้หมูมันกินใช่ไหม กลัวหมูจะเป็นพวก สัตว์โหดร้ายอ่ะเข้าใจปะ เหมือนเราเอาเนื้อให้มันกินมันจะเป็นสัตว์โหดร้ายถ้าเราเอาผักให้มันกินมันจะเป็นสัตว์ แสนดีอ่ะเพราะดูเหมือนมันก็ไม่ทำร้ายอะไรเรานะ เหมือนเราให้ของมันได้ด้วยนั่นหมายความว่า เราสามารถตีซีกับมันได้อะ อย่างนี้น่าสงสัยครับ เช้าแล้ววันที่2นะ เราก็ยังไม่อดนะ ยังไม่อดเดี๋ยวมันมีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะอ่ะกินได้กินก่อน ประทังความหิว อ่ะ กิน เอ้ยมันไม่ช่วยอะไรนี่หว่า อ่ะโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับกับ part หน้าครับดูซิว่าเราจะมาตีซีกับพี่หมูยังไงนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนครับ โอ้โหหมูมันสู้แมงมุมด้วยว่ะโอ้โหโหใส่จะจบ part แล้วนะแต่แบบไม่อยากพลาดช็อตนี้ครับหมูกับแมงมุมมันสู้กันนะ เฮ้ยเราได้ของว่ะได้อะไรเนี่ย